พี่ดูปะ พี่สังเกตปะพี่
อืม
ของมันเหมือนมันจะเริ่มเสื่อม มันท้องแบบขาดขาดติดติดขาดขาด
ใช่ ก็ของเขาตัวไหมพวกของเขาตัว มันจะกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานพวกเสือพวกอะไรได้หมดไง
อืม
พวกบ้าวิ เฮ้ยลองลองดูดูมันเจ็บอาการเจ็บของมันนะดู ดู ดู
อ่า อ่า
ดูมันดูมัน
ตัวเดียวอ่าตัวเดียวพี่เธอตัว
ดู
อ่า อ่าตัวนี้ปูอ่า อ่าตัวเดียวอ่า
กันนะครับ
อ่า
ยังไงมันก็ดู น้องมันเอาตัว
ตัวเดียวอ่าตัวเดียวอ่าตัวเดียว
ผมว่าถ้า
ซื้อมาหมดเลยเดี๋ยวซื้อมาหมดเลย
อ๋อเราทำอะไรมันนะ
ผมผมว่าน่าจะเป็นกลของมันว่ะ
อืม
ที่แบบมันจะเรียกเรา
เรียกให้ลงจากห้างไง
ใช่มันเป็น
เราไม่ลงจะไปลงคน
แบบนี้มันเป็นกลของมันนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ใช่กลมันมันก็น่าจะมีแบบอะไรของเข้าตัวอีกครั้งหนึ่ง
ตัวดำเมี่ยงเลยไม่ใช่คนไทยนะเนี่ยทุกคน
มันเหมือนมันโดนเผามายังไงไม่รู้
ใช่
ชินมันลงมันลงไปไม่ได้
มันเรียกสงสารมาก
ตอนให้มันจะอะไรขนาดไหนมันก็ลงไม่ได้
อืม
จากห้าง
น้องจะพักผ่อนก่อนนะครับพี่พี่พอตอนนี้
ก็ทุกคนนะผมก็นั่นแล้วนะ
พอตอนนี้มันก็เวลาเกือบจะห้าทุ่มแล้วอันนี้ถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมปิดคลิปเตรียมก่อนนะ
ใช่ ผมก็น่าจะ ต้องคืนนี้ก็น่าจะไม่ได้นอนละ
ใช่อันนี้ไม่เสียเวลาแค่นี้ก่อนนะครับพี่ซีก่อน
ไม่มันมาอีกไง
ไม่ไปเนี่ย
ก็คืนนี้เราพี่เชนเราว่าเราก็เราก็ต้องนั่งเฝ้าแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
จนก็จะถึงเช้าอ่ะพี่เชน
ใช่ไง
เราก็ต้องรอดูเพราะแม่งมันมันเหมือนมันยังไม่ไปไหนนะทุกคนมันเหมือนมันยังอยู่ใต้ห้างอ่ะ
ใช่เอางี้เดี๋ยวปิดกล้องแล้วเราก็นอนเราเอนหลังสักหน่อยดีกว่า
ใช่
ลง
ก็ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องน้องวินเล่นกับผีด้วยนะ
ครับผมน้องหลงก็ได้ขึ้นมาบนห้างเรียบร้อยนะครับ
ใช่ตอนนี้เราก็ได้มานั่งขึ้นบนห้างแล้วนะทุกคน
เดี๋ยวเราจะส่องรอบๆไปให้พี่ทีดูก่อนครับห้างก็ที่ผมมานั่งนี้ก็สูงมากนะครับนี่ครับจากพื้นดินนะครับ เราไม่รู้ว่าเรามานั่งเนี่ยพอตอนเนี้ย ลุงกับน้าเขาบอกว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราไม่ต้องลงจากห้างนะน้องหลงเพราะมันอันตรายมากเลยฝั่งพม่าเนี่ย
ก็ ใช่ ก็ที่คนที่ผมก็ มากับพี่ดูนะ
ใช่
ที่ทำ เหมือนผมเห็นเป็นท่านฤาษีนะที่จะมาหลอกล่อ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ตัว
สองแล้วรอบสองสองสอง
เหมือนเป็นเหมือนท่านฤาษีนะเหมือนมันหลอกล่อเราให้ลงไปจากห้าง
ใช่
ฮะ
เป็นไปได้ต้องลงมาไม่เลย นี่นะครับห้องก็ที่พวกผมนั่งก็สูงมากครับ ผมรู้ว่า
ผมผมก็ได้เอามาไฟฉายแค่กระบอกเดียว
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อะไรวะ
เฮ้ยเสียงแล้วน้องลง
ไม่รู้เลย
เฮ้ย
ใครวะ
ใครวะ เสียงแปลกเลยเว้ย เฮ้ย
เดี๋ยวคือบ้านนี่แหละเฮบี้ได้ยี
เสียงเหมือนน้าเลย
ใช่ ใต้ห้างก็ไม่มี ไม่เห็นใคร
ถ้ามันมาเนี่ยล่างนะเรานี้จบเลย
เห็นไหมส่องดูทั่วส่องดูทั่ว
คือเราก็ได้เอาไฟฉายมาแกก็บอกดิ
ใช่เรารีบมากเลยพี่ เอฟ ซี ทุกคนต้องขอโทษพี่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะพอตอนที่เราจะมาเนี่ยมันก็ จะหกโมงแล้วเราต้องรีบมาเลยไม่ได้ไม่ได้เอาไฟฉายมาส่องเขาบอกนะเฮ้ย เฮ้ย
ชิโนเดกิ
ใครวะ
เสียงมันมีคนเดินใต้ห้างเหรอ
ใช่หรอ
ชิโนเดกิเนี่ย
ทื่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ชัดทันสี่วะเนี่ย
เฮ้ย อีกแล้ว
โลลี่ชูบอ
เฮ้ยมันเรียกเราให้ลงจากห้างเว้ย
เฮโลลี่กูละ
อยู่ในเรือโลบ้ามันตะเกียบมันตายแน่
เฮโลลี่ชูเนี่ย
มีแม่งมาเสียงแปลกเดี๋ยววันนี้แม่ง
ใช่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้สิญญาบูเพยแหละฮะ
เฮโลชู
นี่ไงที่ผมเจอกับพี่ดูมันมาแบบนี้เลย
นี่เนี่ยคือตากี
ฮะ
นี่เนี่ยคือตากีเฮโลชูยา
เขาบอกเขาจะให้ของดี
จะให้ของดี
ไม่ไปยังไงเราก็ไม่ลง
นึกว่าบียาบ้า
อยู่ในเรือป่ะในหิวใช่ไหม
เอาของดีผมไปก่อนไหมอะ
อีเต้ผู้เชี่ยเซลอเฮโล
เฮ้อเฮ้อ
เอาของดีผมไปก่อนไหมอะ
เฮโลไง
น้องลง
สั่งให้ลงด้วย
ไม่ใช่คนเราต้องลงมาสภาพเนี้ยน้องลงเอาเอาพูดยิงยองดูดิ
เดี๋ยวก็ทุกคน มันก็
ดูดิดูมันดูมันดูมัน
ยังเดินวนอยู่นะ
เดินวนอยู่ใต้ห้างเราครับ
แต่ ผมไม่เชื่อเนี่ยว่ามันคือท่าฤาษี
ใช่
กี่เว้ย
ดูดิเดินใต้ห้างเนี้ย เราไม่รู้ว่ามันคือใครนะครับพี่ตีคนผมกับน้องลงเนี่ยจะไม่ลงตอนนั้น
แต่มันมาไม่เหมือนจัดอะเดี๋ยวนี้
ใช่ ดูท่าเดินมัน ดูดิครับ
มันเดินวน
เดินวนใต้ห้างเราเลยเนี่ย
กี่เว้ยสิ
ดูมันกลัวมือเรียกใหญ่เลยนะครับพี่ตีทุกคนซึ่งผมกับน้องลงจะไม่ลงอยู่แล้วใช่ไหมน้องลง
ใช่มันลงอยู่แน่
ต้องการอะไรเนี่ยให้มันเลย
โอ้โหจุ๊บเฮ้
เขาบอกรอเขาแป๊บนึงเดี๋ยวเขามา
ไปนะไปนะไปนะ ไปนะน้องลงไปนะ ไปนะไปนะ
ไม่ไหนหรอวะ
หายไปเลยพี่ตีครับหายไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันคือใครนะครับ มันมา
แม่งแล้วมันมาใน แบบไอ้นั้นด้วย
เฮ้ยเสียงใครวะ
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยร่างจริงของมันละ
เฮ้ยตัวดำเปี้ยงเลยดู ดูนี่ครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน
เมื่อมันโดนเผามาเพิ่งเสร็จอ่ะ
ซื้อให้เหรอวะ
อ่ะ เดี๋ยวแล้วนะ
งั้นลองดูดิมันเรียกเราให้ลงจะให้แล้วเพราะเมื่อกี้เหมือนกับท่านฤาษีตอนนี้เปลี่ยนใจ
อืมพี่จุดให้ผมนะ
เนโดเนโดบ้าขาเรากลัว ยิงมันน้องลงยิงมัน
นี่มาละ
ยิงมัน ยิงมันยิงมันเร็ว
มันใช่มั้ง
ยิงมันเร็ว
เอ้ย
ยิงมันยิงมันเร็ว ยิงมัน ยิงมันเร็วยิงมัน มันคือใคร
<laughs> มันเป็นไงวะ
มันอยู่ไหนน้องดูดีๆดูดีๆน้องลง
หายไปไหนวะ
นี่นี่นี่เฟี้ยงมันเฟี้ยงมันเฟี้ยงมัน
ว้าว ไหนวะ
เร็วๆนี่เอาจุดมาอีกทีนึงจุดมาอีกทีนึง ยิงมันยิงมัน ยิงโดนเลยยิงโดน ยิงยิง ยิง
เฮ้ยเป็นไรวะ
ลงลงอย่าหันมาฝั่งนี้หันมาฝั่งนี้
มันไม่ มันไม่ติด
ดูมันนี่ดูมันมันมีของดีมันมีของดีเอาถือกล้องถือกล้อง
เฮ้ย แม่งไม่ติด
ถือกล้องให้พี่มันมีของดี เดี๋ยวก่อนนะครับพี่ทุกคน ซึ่ง
มันท้องอะไรของมันไม่รู้อ่ะเฮ้ยมึงหยุดด้วย
หยุดเลยน้อง
มาพี่เชน
ถือถือ
เอาถือกล้องพี่เชนนะ
โดนแน่มึงไอ้สบิง สบิงโดน มึงโดน โดน โดนโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว มันโดนแล้ว
มันหลบได้ด้วยวะพี่
ใช่ให้มันหลบไป โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว ไอ้มันตาย เฮ้ย
มันเจ็บแล้วพี่มันเจ็บ
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว เฮ้ย ไอ้สมิง มันมีฤทธิ์มากใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูมันท่องเลยวะ ลองลองดู
ช่างมันเถอะพี่ถ้าเราไม่อยู่ข้างล่างอ่ะ
ดูไว้ อย่าลงจากห้างแล้วกัน
จะดอม
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องลง
เฮ้ย
มันทำอะไรของมัน
ไม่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 ต้องลงพี่
ไม่ต้องลงยังไงก็ไม่ลงพี่ซีทุกคนครับคืนนี้ผมกับน้องลงจะไม่ลงจากห้างแล้วคืนนี้เราก็ต้องนอนบนห้างแน่ๆเราจะไม่ไปไหนเลยนะครับ ดูมันท่องอะไรไม่รู้ใต้ห้างเรา
มันเดินท่องใต้ห้างอยู่นั่นแหละ
นี่นะครับ เราจะไม่ลงจากห้างเด็ดขาด
แม่งเดินวนห้างนะ
เฮ้ย
ช่างมันพี่เรื่องมัน
มันขึ้นห้างไม่ได้หรอกยังไงมันก็ขึ้นห้างไม่ได้ คืออะไรไม่รู้มัน เดี๋ยวคือน้องลงอย่าไปทำมันอย่าเฟี้ยงมัน น้องลงอย่าไปเฟี้ยงมันอย่างนั้นมาเอารองเท้าไปอีก
เรื่องมันเถอะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเล่นของไฟ
เฮ้ย
น้องลงบอกแล้วจะ
ช่างมันพี่
ผมจะเล่นของใส่รองเท้าเรา
มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก
ดูดูมันดูมัน
แล้วผมก็ไม่ใส่อีกแล้วคุณ
ต้องทิ้งไปเลยเราจะไม่เอากลับนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน คืนนี้เราคงนอนบนห้างแน่ดูดู เดี๋ยวมันวงอะไรไม่รู้
ทุกคนตอนนี้มันก็อยู่เหมือนมันอยู่ใต้ห้างเนี่ยมันไม่ไปไหน
ใช่ เราจะไม่ลงจากห้าเด็ดขาด
เชนอยู่นิ่งๆนะพี่คือถ้าเราตรงไปนี่คือเราเสร็จเลยนะ
ใช่ ลองดูพฤติกรรมมันดู มันทำอะไรลง ดูดูดิลง
มันทำอะไรวะนะ
มันอยู่ใต้ห้างเราเลย
你ให้กิโลวะ
ไม่ใช่คนแน่ๆลง
ให้กิโลวะ
โลบ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอย่านะมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องหลงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะเอาตะปูเสกตะปูเฟี้ยงใส่มันเลยพี่ใช้กระถาเฟี้ยงตะปูใส่มันถ้ามันขึ้นห้างอ่ะ
ไม่ต้องห่วงพี่เชนไม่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  ไม่ไม่ไม่ได้มันขึ้นไม่ได้พี่
อืม
ห้างผมปลูกเสกมาแล้วพี่ ตอนนี้ผมขึ้นมาผมไอ้นั้นอยู่
อืม
มันจับมันลองจับบนไดดิให้มันจับดิมันปวดแสบปวดร้อน
ดูมันดูมัน
เป็นไง
ดูสิคนนะ เราเราเราจะไม่ลงจากห้างเลยนะ
มันเป็นเหมือนภาษาของคนพม่าพี่
ใช่ กูเล่นของขลังหรือเปล่าไม่รู้กูมันจะแปลงกายเป็นสมิงได้เสือดิ ดูดิดูดิ ตัวดำไม่ปีเลยน่าจะมีวิชาอาคมแน่ๆคนเนี้ย
แต่มัน ผม
บ้าวิชาอาคม
รับประกันมันน่าจะกระโจนไม่ถึงนะพี่
คนดำเมี่ยงเลยน่าจะเป็น ไอหมอผีเล่นวิชาอาคมแล้วของเข้าตัวเนี่ย
ให้กิโลบะ
ดูมัน
เดี๋ยวโลบะบ้างเหรอ
ให้กิโลบะกูดา ให้กิโลบะ
ไอ้ไหนครับน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เจ้าว่าว มันจับได้ด้วย
ใช่ เอาตะปูตะปูเสกมาตะปู เสกเสกใส่มันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูมันทำอะไรวะ
เอาตะปูมาพี่เดี๋ยวผมปลุกเสกเองผมวะ
เอาน้องหลงมันแน่นักใช่ไหม
ได้
จัดการจัดการเอาตะปู
ได้เดี๋ยวนะ
พี่ตะปูใส่มันเลยเสกคาถาเสกคาถาคือตอนนี้น้องหลงก็เสกคาถาตะปูไหนโชว์โชว์ให้พี่ เอฟ ซี ดูหน่อย นี่นะพี่ เอฟ ซี ทุกคน หนูทำอะไรไม่รู้ครับ
อ่าอ่า
โดนละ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 
อ่า
แต่ตายแล้วมันโดนตะปูเลยเป็นไงเป็นไงเป็นไง มึงเป็นใคร มึงอย่ามาเล่นกับพวกกูนะมึง มึงอยากโดนของดีไหม
ผมว่ามันมันไอ้พวกพม่าแบบพี่ที่มันเล่นของ
ใช่ของเขาตัวไงเสือเอ้ยน้องหลงพวกเสือสมิงเนี่ยมีบะแต่ก่อนนะเรียนวิชาคมใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยและของเข้าตัวตัวเองอะเหมือนว่าคุมคุมคุมตัวเองไม่ได้แล้ว ดูดิ เฮ้ยมันจะลุกขึ้นแล้วเว้ย เฮ้ยมันจะลุกขึ้นแล้วหลง เอาละเอาละไงเอาละไง
แม่งเล่นเยอะเลย
นิดเยอะไม่ไปไหนเลยรอเราลงจากห้างเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันทำอะไรวะเฮ้ย
เหมือนมันถอนตะปูออกอะ
ใช่ เฮ้ย
มันถือเลยวะเหมือนตะปูที่มัน
ตะปูที่น้องลงเสกเมื่อกี้นี่ไง
มันท่อนออกเลยเหรอพี่
ใช่ดูดิ ดูดูมันแทงเข้าตัวเองดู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  ดู
มันบ้าไปแล้วอ่ะ
อย่าไปลงหรอกยังไงเราไม่ลงหรอกเพื่อความปลอดภัยของเรา ดูดิ ดูดิ
เหมือนตะปูจะทำอะไรมันไม่ได้แล้วนะ
ใช่ เฮ้ย มีวิชาคมมากเลยคนนี้ ดูดูดูมันท่องแล้ววะ
ถ้าถ้าเราอยู่อยู่ข้างบนยังไม่ต้องกลัวเลย
ยังไงเราก็ปลอดภัยแล้วหลงไม่ต้องกลัว
พี่ดูปะ พี่สังเกตปะพี่
อืม
ของมันเหมือนมันจะเริ่มเสื่อม มันท้องแบบขาดขาดติดติดขาดขาด
ใช่ เขาของเข้าตัวไงพวกของเข้าตัว มันจะกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานพวกเสือพวกอะไรได้หมดไง
อืม
พวกบ้าวิ เฮ้ยลองลองดูดูมันเจ็บอาการเจ็บของมันแล้วดู ดู ดู
อ่า อ่า
ดูมันดูมัน
ตัวเดียวอ่าตัวเดียวพี่เธอตัว
ดู
อ่า อ่าตัวนี้ปูอ่า อ่าตัวเดียวอ่า
กันนะครับ
อ่า
ยังไงมันก็ดู น้องมันเอาตัว
ตัวเดียวอ่าตัวเดียวอ่าตัวเดียว
ผมว่าถ้า
ซื้อมาหมดเลยเดี๋ยวซื้อมาหมดเลย
อ๋อเราทำอะไรมันนะ
ผมผมว่าน่าจะเป็นกลของมันว่ะ
อืม
ที่แบบมันจะเรียกเรา
เรียกให้ลงจากห้างไง
ใช่มันเป็น
เราไม่ลงอย่าไปล่นคนมัน
แบบนี้มันเป็นกลของมันนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ใช่กลมันมันก็น่าจะมีแบบอะไรของเข้าตัวอีกครั้งหนึ่งอะ
ตัวดำเมี่ยงเลยไม่ใช่คนไทยนะเนี่ยทุกคน
มันเหมือนมันโดนเผามายังไงไม่รู้
ใช่
เช่นมันลงมันลงไปไม่ได้
ดูมันเรียกสงสารมาก
ตัวเดี
ต่อให้มันจะอะไรขนาดไหนมันก็ลงไม่ได้
อืม
จากห้างนะพี่
อยู่จะมีบอสู้บาให้ตัวเดี
ถ้าเราขึ้นแล้วเราทำลง นอกจากแบบจะฉุกเฉินจริงๆเลย
อืม
ตัวจะมาเลยหาคายารอให้ตัวเดี ให้ตัวเดี
ลองดูอาการมันดิมันนอนตรงนี้
ให้ตัวเดี ให้ขายารอจะมีมันจะมีบอสู้บา เก็บไปถึงง้อรอ
มองเป็นคนไม่ลง
อืม
มองเป็นคน
เรื่องมันจะอย่าไปลง
เชื่อเชื่อได้ไหม
ไม่ได้
งั้นเราไม่ไม่ต้องเชื่อมันแล้วไม่ลงดีกว่าไม่ลงจะห้อง
อย่าดีกว่า
ดูความมือเรียกน่าสงสารนะ
ถ้าเราเจอแบบนี้เราอย่าใจอ่อนนะครับพี่
อืม
เดี๋ยวพระเจ้าให้ตัวเดียกเลยพาขึ้นมู รีบูรอให้คือ นมูบาแวดิ
ดูที่ดูดูท่าทางมัน น่าจะเจ็บปวดมากเลย
แมลงเข้าจมูก
อืม ร้องไห้ด้วยหลงไปช่วยมันบ้า
ไม่พี่ก็บอกไม่ลง กลับมาสู้
ตัวเดี
คือตัวมันแม่งดำจัดเลยพี่
ใช่
ให้ตัวเดี
ดำจนแม่งไอ้นั้นอะ พอส่งกับไฟแม่งเหมือนตัวมันเรืองแสงเลย
ตัวเดี
ใช่ดูความมือเรียกเราต้องสองคนเฮ้ย
หุย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เห็นไหมดีเราไม่ลงไปนะพี่เชน
ใช่
ถ้าเราลงไปนี่คือเราเสร็จเลย
อืม
นั่นเป็นกลของมันเห็นไหม คือถ้ามันลุกขึ้นก็ไอ้นั่นแล้วอะ อะไรวะ มันเดินมาไหนวะ
เฮ้ย ยังไงวะ
ตอนนี้ปั้นซื้อ
เอาไงวะ
มันเดินบนอยู่ช่าง
มันเดินอยู่ใต้ห้างหาที่นอนก่อนดีกว่าหาที่พักก่อนนอนกันดีกว่า เดี๋ยวพี่จะนั่ง พิงนี่แล้วกัน
ไหนพี่ส่งหัวมัน เขามองไม่เห็น
ขึ้นมาดิเราต้องนอนบนห้างพิงฝั่งนู้นพิงฝั่งนู้น